สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆพบกันเช่นเคยนะครับ ดื่มกาแฟยามเช้า สมุนเยอะนะครับ <laughs> นั่งลงนั่งลง สมุนเยอะครับวันนี้สมุนเยอะ โอ้ย <laughs> แย่งตีนไปหมดแล้วครับเพื่อนๆ เอาจะกินไหมเหรอจะกินด้วยไหม กินด้วยไหมเอา ตัวหนึ่งเอา ปิ้งไปไหน <coughs> ทักทายยามเช้า บรรยากาศดีๆนะครับเพื่อนๆ เป็นทหารนะครับนาย <laughs> จะไปชน ไปแล้ว ฟังเสียงนกเสียงกานะครับยามเช้าๆนะครับกับการดื่มกาแฟบรรยากาศดีๆนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับเพื่อนๆหามุมมองใหม่ๆยังไม่เจอ มานู่นแล้วไข่ปิ้ง เอาไปนู่นแล้ว <laughs> บรรยากาศดีๆนะครับยามเช้า ธรรมชาติ รอบบ้านนะครับเพื่อนๆธรรมชาติรอบบ้านเนาะ ก็ เป็นเรื่องปกติของคนทำงานนะครับ <laughs> เช้าๆก็ต้องเร่งรีบนะครับถ่ายอะไรได้ก็ถ่ายไปก่อน ฟังเสียงนกเสียงกานะครับเพื่อนๆฟังเสียงนกเสียงกาบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ธรรมชาติรอบบ้านนะครับ เป็นดอกหญ้านะครับเพื่อนๆ ตั้งวิธีไหนเอ่ย โอเค อย่างนี้แล้วกัน ทักทายส่งกำลังใจให้กันนะครับเพื่อนๆ <coughs> จะสู้จนกว่าจะล้ม จะไม่ก้มจนกว่าจะแพ้ สู้ๆนะครับ